เอาเป็นจังไดเลขพญานาค ฮะ
พญานาคฝันเอ่อเพิ่นว่าเพิ่นฝันอยู่ได้ฝันเด็ดเลยงวดนี้
เลขพญานาคน่ะ
แม่นฝันได้คักได้แน่ว่าซั่น
ลองตาม ลองตามมันจักงวดแหล้ว เพราะมันบ่เข้าหลายงวดแต่ว่ามันเงียบๆไปจังซี่มันโอกาสที่ถือมันก็มีอยู่ดอกวะเอ้า
อืมที่แรกก็ว่าสิบ่อันนี้ดอกว่าสิบ่เอามาเว้าสู่
อันนี้มันแก่
เอฟ ซี ฟังบัดเขาเจ้าบ่โทรมามื้อเช้านี่โทรมาหลายมื้อคืนก็คอมเมนต์มาหลายว่าแอดอย่าลืมเลขพญานาคเด้อว่าซั่น
นี่ล่ะมันเงียบๆจังซี่ล่ะมันสิเข้าเงียบๆสิเข้าก็ว่า โทรหาอยู่คือว่าโทรหาเพิ่นอยู่ว่าจั่งใด
โทรมื้อเช้าอ่า
เพิ่นเพิ่นว่าจั่งใดแหน่หั่นเลข
เช้า มื้อมื้อวานยามมื้อเช้าก็โทรมื้อเช้านี่ก็โทร
อืม
เลยว่าอ่าเอาอ้ายเลขเฮายังเป็นตัวเก่าบ่ยังเป็นตัวเก่าครับบ่ฝันแล้วก็สิมีเพิ่มเติมที่อ่า
เอาเพิ่นได้แต่มื้อหึง
เพิ่นได้มื้อมื้อคืนวันพระ
อืม
คืนวันพระเนาะคือจังยามมื้อเช้าจังซี้มื้อเพิ่นก็ไป เอาดอกไม้ขึ้นฮ้านขึ้นหยังมันเป็นวันพระตามอันนี้เนาะตามขนบธรรมเนียมเฮาเนาะวันศีลแม่นบ่ล่ะวันพระ
อืม
บัดนี้ยามมื้อเช้าเพิ่นก็เลยนั่งเว้าว่าปู่ เงินลูกก็เบิดแล้วเด้ว่าซั่นเงินลูกก็สิบ่มีใช้แล้วปู่สิบ่มาให้โชคให้ชัยลูกแหน่บ่คือจั่งปู่เคยให้ทุกงวดน่ะว่าซั่น
อืม
มันก็สามงวดแล้วเด้ปู่เงินมันก็เบิดว่าซั่น
อืม
บัดนี้พอเราเว้าจั่งซั้นยามมื้อแลงมาเรามานอนเราบ่ได้เสี่ยงเลขหยังเลยเด้ เรามานอน ฝันฝัน ฝันว่าปู่มาบอกหกโตแล้วว่าสามโตหน้านี่มันมันมันเห็นเป็นลางๆว่าซั่นแต่ว่าสามโตนี่เห็นชัดเลยว่าซั่น
บอกหกตัว
บอกหกโตเลยว่าซั่น
ที่มันเห็นชัดนี่เห็นชัดตัวท้ายหรือเห็นชัดตัวหน้าบัดนี้
เห็นชัดสามโตหลังเพิ่นว่า
เออจั่งซั้นคืออยู่ไม่เห็นชัดสามตัวหน้าก็บ่จักคำซื้อแหล้วเนาะ
แม่นก็เลยว่าเอ้าแล้วมันเป็นตัวใดล่ะบัดนี้อ้ายว่าซั่น เดี๋ยวอันเพิ่นเลยว่านี่สิสิเอาตาโตที่จำได้เนาะว่าซั่นเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเขียนไว้ใส่เขียนไว้แล้ว
เขียนไว้แล้ว อืมเอาโชว์ให้เอฟ
หนูย้านมันลืม
ซีเบิ่ง
นี่เพิ่นว่าเพิ่นได้จำได้นี่เจ็ดสามห้าว่าซั่น
ฝันฝันเห็นเป็นตัวกากซากกากซากมาโลดบ่
แม่นเป็น
ลอยมาเลยบ่
ลอยมาหกโตคือจังงวดที่เพิ่นเห็นหนึ่งหกแปดงวดนั้นที่ปู่ให้ลอยมาเทิงฟ้าแม่น
ที่เข้าสามตัวน่ะ งวดที่เข้าสามตัวก็เห็นลอยมาเด้
ลอยมาปู่
ลองตามอีกจักงวดเบิ่งกันนะ
ค่ะลองเบิ่ง
คันตามงวดนี้บ่เข้าก็ถอยทับต้นตรงเฮาก็ได้มันหลายงวดแล้วเด้
ค่ะ เนาะ แต่ที่แรกว่างวดนี้ว่าสิบ่ตามดอก เอฟ ซี เอฟ ซี เรียกร้องมาหลาย
บ่ว่าที่จริงคันเงียบๆมันสิมักสิเข้าอยู่ดอกคันมันดังหลายมันก็บ่เข้าคือว่าน่ะเข้าใจ
อ่าแม่นแต่ว่าอันนี้เลขข้างใต้นี่เป็นเลขธูปที่เพิ่นจุดจุดจุดยามมื้อเช้าเนาะเป็นมื้อวันศีลขอปู่นั่นล่ะ
อืม อืม อืม
พอยามมื้อแลงมาเพิ่นก็เลยมาฝัน
อืม
นี่ก็ให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อค่ะนี่ นี่ล่ะเลขตัวที่เพิ่นได้เจ็ดสามห้า
มีเลขสองตัวบ่หั่น
บ่มีได้แต่แค่หางเดียวแล้วอ่ะ
ได้เจ็ดสามห้า
เจ็ดสามห้าเท่านี้แล้วก็ยามมื้อมื้อเช้านี่หนูโทรไปเนาะเดี๋ยวเอาลงกันเนาะ
อืม อืมอืม
<coughs> มื้อเช้าหนูโทรไป ว่าอันอ้ายฝันอีกบ่ <coughs> บ่ว่าซั่นบ่ฝันแล้วครับฝันตั้งแต่มื้อคืนวันศีลนั่นน่ะแล้วก็แล้วเลยว่าซั่น
อืม
บ่ฝันอีก คือจังงวดนั่นล่ะที่ปู่มาให้แล้วเราบ่ฝันอีหยังอีกเด้ บัดนี้งวดนี้ก็เป็นคือกันแล้ว
สามเจ็ดห้าว่าติ
เจ็ดสามห้า
เจ็ดสามห้า
แม่น
มันก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่เจ็ดสามเจ็ดห้าอีหยังหมู่นี่ล่ะเพราะว่า จำได้ว่าที่ขับรถปีน
ปิ่นอ๋อขับรถปิ่น
เออเอ่อขับขับรถปีนแล้วบัดนี้ มาขับรถต่ำถอยต่ำอีกเด้ถอยต่ำกันเลขทะเบียนรถมันเป็นตัวเดียวกัน
รถตู้นี่เนาะ เจ็ดห้าเก้าสามเก้าศูนย์อ๋อมันก็มาตรงกันตัวนี้
เออที่มันตรงกันน่ะ ตรงกันก็ยังว่าที่
วันนี้วันนี้เบิ้งเบิ้งเจ็ดเก้าศูนย์ที่เราจุดธูปได้ดู
อืม
เนี่ย
โอ้จุดธูปพร้อม
แม่นเราจุดธูปมื้อวันเสาร์วันศีลวันพระน่ะ
โอ้ได้เจ็ด
เจ็ดเก้าศูนย์ห้องเลขรถห้องมันเป็นเจ็ดห้าเก้าศูนย์เด้
โอ้ว่ามันสิออกอีหลีบ่
เอ้ามันมาใส่กันเบิดทุกอันเด้ตัวนี้เลขพญานาค
อืมแม่นแม่น ที่ฝันฝันว่าอุ้มน้องพุ่มขึ้นรถแล้วรถตีลังกาแม่นบ่ล่ะ
แม่น ที่หนูกับ
เออ พอดีรถตีลังกาปั๊บ มันก็ตีกลับขึ้นมาหม้องเก่าแล้วบัดนี้ยามมื้อเช้าก็ขับรถไปหนองหานนั่นเด้ไปถอยต่ำเขาไฟท้ายแตก
อืม ไม่ใส่แตกมันคุยอยู่พุ่นค่ะ
เลขที่มันตรงกันเลขเฮามันก็เจ็ดห้าเก้าศูนย์มันบ่
ค่ะ
เลขเพิ่นนี่รู้สึกว่าห้าเจ็ด เจ็ด
แปด
แปด
นั่นบ่ที่เขาเขียนไว้อยู่นี่เนาะ
ห้าเจ็ดเจ็ดแปด อ่าเลขเลขเลขอีกคันหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เอฟ ซี เบิ่งหา เอฟ ซี บ่เห็น
อืม
บางคนเพิ่นเข้ามาใหม่เนาะ เดี๋ยวนะ
ว่าสิซื้อเลขเจ็ดห้าแล้วงวดนี้
แม่น ได้ล่ะ
เอาเปิดเบิ่งดู
แม่นอนเขาเขียนไว้อยู่
อืม
มันหลายสำนักเด้อค่ะเดี๋ยวหนูหา
มีเดี๋ยวสิโชว์เลขที่ เจ้าของคิดว่าสิลงทุนอยู่มื้อนี้ก็ได้
หาพาหาเอฟ
เดี๋ยวสิโชว์เลขกัน
ซี มักนำมันบ่
ก็แต่ เอฟ ซี มากะจัดงวดก่อนถูกอยู่ดิล่ะงวดก่อนถูกอยู่นี่ล่ะมันสิมาได้เลขมื้อสุดท้ายจังซี่ล่ะเลขมื้อสุดท้ายจังซี่ล่ะสิมาสรุปว่าเฮาสิซื้อเลขตัวใด
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่นี่เขาเอาใส่กันนี่เด็กอันนี้เลขป้ายทะเบียนที่ถอยต่ำเขา
อืม นี่เด้ อืม
ถอยต่ำเพิ่นเนาะ
เนี่ย หนึ่งเด้อ อันนี้คือเลขป้ายทะเบียนรถรถเฮาแม่นบ่
อืมค่ะ
อันนี้เลขป้ายทะเบียนรถที่ต่ำ
ถือต่ำ
เอ่อที่ที่ถูกต่ำเฮาถอยต่ำนะ
แม่น
เออแต่มันบัดนี้เลขที่ตรงกันก็มีเจ็ดห้าห้าเจ็ดเด้
อืม
เก้าศูนย์ก็น่าสนใจเจ็ดแปดนี่ก็น่าสนใจอยู่เด้แต่มันออกคิดว่าออกแท้เพราะว่าโดยส่วนมากกันถอยรถ
เอ้ย
อ่าถ้าถอยรถต่ำกันนี่ โดยความบังเอิญนี่ออกรถเพราะว่าเป็นคนที่บ่ใครขับรถต่ำไผเด้ บ่ถอยรถชนกันกับไผจักเทื่อ
เอ้าเลขเลขเก้าศูนย์ก็มาตรงกันกับสัปเหร่อเอกตัวนี้ที่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้สามตัวพระมาเน้นให้
อันใด โอ้โอ้อันหนึ่งเก้าศูนย์นั่น
แม่น
หนึ่งเก้าศูนย์ตรงกับซับเปเลยเอก
อืมเพิ่นเพิ่นเพิ่นได้ฝัน
อืม เมื่อวานนี่ก็มาคุ้มบอกอีกเดี๋ยวนี้บอกว่าพระมาห้องอีกแล้วบัดนี้ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์มาซั่น
มื้อนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์มันบ่
อืม
มื้อวานนี่ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์
เมื่อวานนี่มาเพิ่มเป็นห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ได้ลงคลิปอยู่นั่นมาถ่ายคลิปให้แหน่ว่าซั่น
อื ม
อยากได้โทรศัพท์แฮง อยากได้โทรศัพท์ใส่สามสามหนึ่งศูนย์อยู่ว่าซั่นโอ้ยแต่เหลือตนชาติเนาะว่าซั่น
ใส่ปุ่มกดอยู่ อยากเบิ่ง YouTube ก็บ่ได้เบิ่ง
อืม
ได้ไปขอเบิ่งนำมัน เขาเจ้าเอาว่าซั่น
อืม
มาเบิ่งคลิปเจ้าของเจ้าของลงคลิป
บัดนี้เจ้าของนี่บัดนี้เจ้าส่วนตัวเจ้าของงวดนี้ซื้อเลขตัวใดบัดนี้
หนูน่ะเมื่อคืนหนูก็ฝันอยู่แต่หนูก็เสี่ยงเลขตัวเก่านี่ล่ะอืมอ่าแต่ละศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่งคือเก่านี่แหละค่ะแล้วก็ห้าศูนย์
อืม
ที่ฝันว่าอ่าปูปูมาสี่ใส่ป้ายทะเบียนรถน่ะ
จะเฮ็ด เฮ็ดคลิปนี้แล้วสิไปอาจารย์ดงนะเพื่อนเพราะว่าอาจารย์ดงนะเพื่อนว่ามื้อเลขออกยามมื้อเช้าน่ะมาเบิ่ง
อืม
มามามาหาเราอีกแล้วว่า
มา หาคนนั้นเนาะ
อืมไปเที่ยวเพิ่น
นี่แหละค่ะส่วนส่วนส่วนที่หนูฝันเนาะนี่ นี่ล่ะที่ปูมาสี่ใส่ป้ายทะเบียนว่าอยากได้เงินบ่อยากรวยบ่หนูเรียกก็อยากได้อยู่แล้วปูแห่งทุกข์แห่งยากว่าซั่น บัดนี้หนูจำได้ป้ายทะเบียนรถคันนั้นมันเป็นวีโก้สีดำมันเป็นศูนย์เก้าหนึ่งเนี่ย ตัวตัวข้างหลังมันบ่เป็นสองกับเป็นหกยังว่าหนูจำบ่ได้อันตัวที่สี่น่ะ
อ้าวแล้วเอาหนึ่งมาใส่มาแต่ไสล่ะซั่น
เอ้าก็หนึ่งก็ศูนย์เก้าหนึ่งเด้ป้ายทะเบียนน่ะ
ศูนย์เก้าหนึ่งแล้วหกกับสองนี่คือหยัง
อันนี้อันนี้แม่นบ่หนูบอกว่าป้ายทะเบียนมีสี่โตแม่นบ่
อืมอืม
บัดนี้โตสุดท้ายมันบ่เป็นสองมันก็เป็นหกก็เลยต้องเฮ็ดไว้จั่งซี้
อืม
นั่นล่ะก็เลยเฮ็ดให้ เอฟ ซี เบิ่งพิจารณาเบิ่ง
อืมอืม
ก็เฮ็ด นี่ล่ะค่ะ
เอาก็คือสิเข้าใจอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะในส่วน <coughs> ใจบุญ ที่ลงทุนใจบุญฝันก็ได้ไปเอาเสียไผเสียมันล่ะไป เนาะ
ค่ะนี่ล่ะหนูก็สิปะเอา
มั่นใจไผมั่นใจมันนั่นล่ะว่า
เอาในป้ายทะเบียนหนูก็สิวนไปวนมาอยู่เนี่ยค่ะเอาวินเอานะ
อืมว่าเพิ่นผมก็สิดึกเจ็ดห้านี่ล่ะอืมเจ็ดห้าครับ นี่ล่ะเจ็ดห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่หยังหมู่นี่ล่ะ
อืมหนูสิซื้อห้าศูนย์ให้
แต่ว่า
ซื้อเจ็ดห้า
เลขทั้งเบิดทั้งมวลนี่เดี๋ยวเดี๋ยวสิเขียนตัวเน้นโชว์ให้อยู่ว่าที่นั่นสิเขียนตัวเน้นให้โชว์กันเว้าแล้วก็หาปากกาเขียนจักบาทกัน อืม
เน้นตัวเน้นตัวที่บ่บ่หลายเนาะ
เน้นตัวที่มันสินั่นโลดแหล้ว
สรุป
เน้นตัวมันสิถูกโลดแหล้วงวดบางหนึ่งก็จังซี่ตัวมันถูกก็ได้ เอาบัดนี้ก็มาเบิ่งกันต่อตัวเลขที่ บุญพารวยที่ซื้อมื้อนี้เนาะที่ที่ซื้อเลขซ้ำนี้เป็นคนซื้อเลขมาหลายตัวอันนี้คือมักตัวใดก็งวดบางหนึ่งซื้อศูนย์สองตัวเดียวเนาะ ซื้อศูนย์สองตัวเดียว อันนี้ก็ โชว์ไหมโชว์ให้เอฟ
สู้เลยบอก
ซี เบิ่งเออมันสิเสียเวลาสิเบิดเวลาเบิ่งเพิ่น มันสิได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ นี่เด้อครับตัวสำหรับตัวเลขกับบุญพารวยก็ได้งวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกห้า อ่าบุญพารวยก็ จัดสามเจ็ดห้าครับพ่อพี่น้องครับอ่าเป็นเลขมากคือเอามาผสมผสานกันละไป อ่า ก็ ตัวนี้ให้วิ่นเอาเด้อวิ่นครับ อ่าเจ็ด
สามเจ็ดห้า
เจ็ดสามเจ็ดห้านี่ให้วิ่นเอามักตัวใดก็วิ่นกันหกประตูเจ็ดประตูก็ว่ากันไปแต่ว่าในส่วนอ่าล่างนี่สิจัดอยู่ที่สองสี่สองห้า ศูนย์สี่หนึ่งสี่นี่ล่ะสิซื้อซ้ำนี่เลข เพราะว่าคันวาสนามีซ้ำนี่ก็ถือแล้วล่ะเลข อ่าคันบ่มีวาสนามันซื้อเป็นเต็มกระนากระดาษก็บ่ถือหรอกครับพ่อพี่น้อง อ่างวดที่แล้วผมซื้อเลขตัวเดียวถือจ้อย ซื้อศูนย์สองขึ้นมักศูนย์สองงวดนี้ก็คือเปลี่ยนจังซี่เลขมักนะงวดนี้อาจสิหลายตัวแน่เพราะว่ามีกันขึ้นกันลงแน่ อืม อ่าในส่วน อ่าเลขน้องพุ่มก็ยังคงที่นะครับแล้วก็ มีอาจารย์ตรงนั้นเพื่อนเดี๋ยวที่กำลังว่าสิเข้าไปหาเพื่อนว่าสิเป็นจังไดในส่วนตัวเลขอ่ามือหวยออกเพิ่นบอกเข้าไปหาอยู่ นี่ล่ะเดี๋ยวจังไดเขาก็สิได้รุ่นนี่ละวาง สี่โมงแล้วนี่ล่ะอ่าสี่โมงนี่ก็คือสิชัดเจนว่าสิได้โชคได้ชัยบ่แต่ว่าแอดรู้สึกดีใจอยู่มั่นใจอยู่งวดนี้แต่ทะเบียนรถ อ่าตัวท้ายของที่เฮาถอยชนน่ะก็น่าสนใจ
เจ็ดเจ็ดอ่าห้า
เพราะว่าเฮาเคยถอยชนเฮาเคยถอยชนตั้งแต่เที่ยวก่อนมันออกทั้งเลขรถเฮาแล้วก็ออกทั้งเลขรถเพิ่น
เออของเรามันออกบนออกล่างเลยเด้งมันน่ะ
เออก็ออกทั้งบนทั้งล่างอืมมันตรงกัน
เอามาตรงกันเนาะ ค่ะ
อ่าเลขอ่าทะเบียนรถเพิ่นก็
เก้าห้าคือกัน งวดงวดก่อนเนาะ
เจ็ด บ่แม่นหมายถึงว่างวดนี้
อ๋องวดนี้งวดนี้เจ็ดอ่าเจ็ดห้าเจ็ดแปด
บ่แม่น
ห้าเจ็ดเจ็ดแปดใช่ไหม
ห้าเจ็ดเจ็ดแปดดิเลขขั้นที่ถูกถอยชนแต่เลขเฮานี่มันเจ็ดห้าเก้าศูนย์
ห้าเจ็ด
ที่มันตรงกันคือเจ็ดห้านั่นล่ะแต่ว่าคันที่ซื้อคันความหมายที่ซื้อก็คือที่ซื้อเจ็ดห้ากับเก้าศูนย์กับเจ็ดแปดเท่านั้นนี้มีเลขสามหางเท่านั้นดิ อ่า
ที่มากที่สุด
อ่าเจ็ดห้า
เจ็ดแปด
เก้าศูนย์แล้วก็เจ็ดแปดเท่านั้นเลขเลขที่มีอยู่เท่านี้คันเลขเจ็ดสิมางวดนี้นี่ก็คือสิบ่พลาดดอก ย่านเตียนบ่มาน่ะเลขเจ็ดย่านที่มาศูนย์พุ่นล่ะอืมคันมาศูนย์นี่คิดว่าเป็นเขาน้องพุ่มหรืออาจสิเป็นศูนย์สี่ตัวเดียว
หรือว่าอาจารย์หนงน้าเพิ่นกับศูนย์เก้าคือเก่า
ก็ได้ เออศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์เก้ามันตัวเดียวกัน
ศูนย์หกศูนย์เก้า
อืม เอาก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งครับพ่อพี่น้องครับว่าเพิ่นฝันฝันทุกคน อ่าผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานฉะนั้นแล้วแอดกับบ่ได้ฟันธงว่าสิออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้มาเว้าเรื่องความมักตัวเลขสู่กันฟัง อ่าชอบประจัดคัดกระพัน แอดกับบ่ได้หมายความว่าสิถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อ่ะโชว์ให้เอฟซีเบิ่งอีก
ความหมายคือขึ้นมักอืม ขึ้นมักก็ได้ ขึ้นมักตัวนี้ก็ซื้อตัวนี้แต่ว่าช่วงนี้ถูกต่อกันมาสองงวดเลยดิ
ค่ะ
อ่าถูกต่อกันมาสองงวดแล้ว คืองวดก่อนก็ถูกงวดนี้ก็ถูกคือซื้อบ่กล้าซื้อหลายเพราะว่าซื้อเสียล่องยังดวงเจ้าของเบิ่งซื้อว่าดวงเจ้าของ โอเคบ่อ่างวดแรกก็ถูก สองพัน อ่างวดที่สองมาเริ่มถูก ห้าพัน แล้วงวดนี้สิล่องหยุมเบิ่งคิดว่าดวงมาแล้วล่ะ
ปกติก็ก็บ่ค่อยซื้อเนาะให้แต่เมียซื้อ
แม่นแม่น ดวง คิดว่าเริ่มมาแล้วล่ะอ่ะจังไดก็พินิจพิจารณาเบิ่งนะครับ
อ่ะลองกัน
ฝากไว้อ่าเป็นแนวทางในยักหน่อยสำหรับงวด วันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกห้าขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับ